ไม่รู้ชอบสีชมพู
เอ้า ของขวัญวันเด็กนะ <laughs>
มีขาวก็
พ่อจัดให้ เอาสีอะไรดี
สีเขียว เอาออก
เอาออก <chuckles> อ่า โอเค เหลือเหลือตัวเลือกสามสี
สีเขียวก็ได้มั้ง
แกะเองกับมือ
สีเขียวก็ได้มั้ง
สีเขียว
ชมพูแม่งเลยจบ
อ่ะ ดูตาด้วย <laughs> ชมพูนะ
ชมพูก็ได้พี่
โอเค งั้นชมพูนะ แกะเองเลยครับ อันนี้แหละ Unbox iPhone สิบสาม ของเก่าใช้ iPhone รุ่นไหน สิบเอ็ด นะ ย้ายข้อมูลเลยนะ
ไม่ต้องย้ายเลยพี่
ไม่ย้ายนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ติดฟิล์มใส่เคส ใส่เลนส์กล้อง
ครับผม
อะแดปเตอร์ให้ โอเคเครื่องศูนย์นะ
สวยจัด
ประกันหนึ่งปีนับจากวันนี้ละเออ
ครับผม
ไม่ย้ายนะ ย้ายเองเหรอ โอเค มา อยู่แถวไหน
ของสวนพี่
คลองสวนนะ โอเค เดี๋ยวติดฟิล์มให้ก่อน
สวยจัด
สวยกิ๊บอืม